บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจัดการแข่งขันช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์คัพ 2013 รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 16-17 กุมภาพันธ์ 2556 เพื่อหาตัวแทนเข้าไปเล่นในรอบชิงแชมป์ประเทศไทย โดยในพิธีเปิดมีคุณโกวิทธรรมานุชิตที่ปรึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและที่ปรึกษาสโมสรอีสานยูไนเต็ดและคุณประสบสุขสกลผู้จัดการภาคการตลาด 3 บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ2 วันที่ผ่านมาก็น้องๆเยาวชนของเราก็เล่นเต็มความสามารถทั้งสนุกตื่นเต้นนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยช้างก็มีส่วนที่จะช่วยสนับสนุน ให้น้องๆได้ พัฒนาฝีมือฝีเท้าให้มากกว่านี้
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลรุ่นจิ๋วช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์คัพ 2013 รอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 16 ทีมโดยแบ่งเป็น 4 สายสายละ 4 ทีมซึ่งประกอบไปด้วยสาย A เมืองช้างยูไนเต็ดโรงเรียนอาเวมาริอาโรงเรียนบ้านตาเอกโรงเรียนบ้านแดงหม้อ สาย B ยโสธรอะคาเดมี่โรงเรียนกีฬาท้องถิ่น101ราชประชา FC BKU สาย C โรงเรียนอนุบาลกันทรารมวังยางยูไนเต็ดทุ่งศรีเมือง FC ศรีวนาลัย FC สาย D พิบูลพิภาควิทยากรบุรีรัมย์อะคาเดมี่ออสตาร์ FC โรงเรียนบ้านแยหนองแคน โดยจะทำการคัดเลือกเอา1ทีมจากทั้งหมด 16 ทีมเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในเดือนมิถุนายน ซึ่งทีมที่ชนะเลิศในรอบสุดท้ายจะได้สิทธิ์เดินทางไปฝึกฟุตบอลที่อะคาเดมี่ฟินฟาร์มของสโมสรเอเวอร์ตันที่เป็นหนึ่งในศูนย์ฝึกฟุตบอลสำหรับเยาวชนที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ หลังจากที่ขับเคี่ยวในรอบแรกกันมาเราก็ได้ 4 ทีมที่ผ่านเข้ามาในรอบรองชนะเลิศนั่นก็คือโรงเรียนบ้านตาเอกจังหวัดศรีสะเกษ ทุ่งศรีเมือง FC จากจังหวัดอุบลราชธานีเมืองช้างยูไนเต็ดจากจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์อะคาเดมี่จากจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งผลการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศคู่แรกโรงเรียนบ้านตาเอกเอาชนะทุ่งศรีเมือง FC 4-0 ส่วนคู่ที่ 2 เมืองช้างยูไนเต็ดแพ้ให้กับบุรีรัมย์อะคาเดมี่ 0-2 ส่งผลให้โรงเรียนบ้านตาเอกได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับเจ้าหนูนักเตะจากบุรีรัมย์อะคาเดมี่ ในรอบชิงชนะเลิศเป็นปราสาทสายฟ้าน้อยเฉือนชนะเจ้าหนูจากโรงเรียนบ้านตาเอกไปได้ 1-0 รับถ้วยแชมป์จากนายพรชัยโคสุรัตน์นายกอบจ.จังหวัดอุบลราชธานีรับเงินรางวัล 50,000 บาทจากนายประสบสุขสกล ผู้จัดการภาคการตลาดที่ 3 บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดไปครองอย่างยิ่งใหญ่พร้อมได้สิทธิ์เข้าไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยในเดือนมิถุนายนเพื่อหาทีมแชมป์ไปฝึกฟุตบอลที่อะคาเดมี่ฟินฟาร์มของสโมสรเอเวอร์ตัน
ก็ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจพวกผมครับ ก็ดีใจครับที่ได้แชมป์เต็มที่ครับที่ทำได้ครับทำได้แค่ไหนทำให้หมด
และนี่ก็คืออีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัด ผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้าง ที่เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาวงการฟุตบอลเมืองไทย ให้โอกาสเยาวชนได้สานฝัน สู่ความเป็นมืออาชีพต่อไป สำหรับศึกฟุตบอลรุ่นจิ๋วรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี ช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์คัพ 2013 สนามต่อไปจะไปทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 9-10 มีนาคม 2556 ขอให้น้องๆฟิตซ้อมร่างกายให้พร้อมกันทุกคนนะครับ